สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ สิ่งใดที่กำลังจะงอกงามในชีวิตของคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนิดนึงนะ เราขอหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะคะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ได้มา 5 แล้วเนาะ เพิ่มมา 2 แอบเห็นตัว V ตัว M ตัว N G I 2 ตัวสุดท้ายคือ X กับ K นะคะ มาค่ะ สิ่งใดที่กำลังจะงอกงามในชีวิตคุณ เดี๋ยวเราขอดูตอนนี้กับ now กับ future เนาะ น่าจะประมาณนี้ ขอดูช่วงนี้ก่อน โอเค Seven of Cups นะคะ พลังงานช่วงนี้นะ เหมือนมีเรื่องให้เลือกเยอะ หรือว่ามีเรื่องแบบ ให้ทำหลายสิ่งหลายอย่างปะคะ ตามด้วย High Priestess เกี่ยวข้องกับความคิดจริงๆ ช่วงนี้เหมือนหลายคนเหมือนแบบมีเรื่องอะไรอยู่ในหัวเยอะไปหมดเลยเนาะ อาจจะแบบมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ เรื่องที่ต้องคิด เรื่องที่จะต้อง plan นะคะ ถ้าใครแบบว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ ช่วงนี้ก็ถ้ามีครอบครัวแล้วเนี่ย ใกล้เปิดเทอมเนาะ อาจจะต้องจัดสรรวางแผนเรื่องเงินจะจัดยังไง ค่าเทอมลูกหาตรงไหน นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ feeling เหมือนแบบพยายามจัดสรรนู่นนี่นั่นในชีวิตของตัวเอง หรือว่าแบบกำลังวางระบบระเบียบความคิดของตัวเอง หรือว่าบางคน ที่ผ่านมาอาจจะ มีเรื่องแบบอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายอะค่ะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มยุ่งละ ขอค่อยๆเคลียร์เป็นอย่างๆแล้วกันค่อยๆดูทีละอย่างนะคะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยจะฉีกเป็นอีกแนวหนึ่งก็ได้นะ เหมือนกับว่าช่วงนี้ได้รับ offer อะไรในชีวิตหลายอย่างนะคะ จะแบบเรื่องงานก็ได้นะ <laughs> หรือบางคนจะแบบกลายเป็นงาน overload ก็ได้นะคะ คือ มีคนหางานมาให้เยอะเชียวนะ feeling ประมาณนี้ มาค่ะ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าสิ่งใดที่กำลังจะงอกงามในชีวิตของคุณนะคะ อู้ ว้าว Three of Wands ค่ะ ว้าว พลังงานสวยมาก Three of Wands Ten of Pentacles โอ้การงานการเงิน ว้าว ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวนะ Three of Wands Ten of Pentacles Judgment นะคะ เราขออีกสักหนึ่งใบ Let's see what's the last one. Eight of Cups Interesting น่าสนใจ สิ่งที่กำลังจะงอกงามในชีวิตของคุณ มันมีทั้งสิ่งใหม่แล้วก็สิ่งเก่าเลยนะ ถ้าเป็นสิ่งเก่าอะอะไรที่เคยติดใจอะไรที่เคยค้างคา ดิว <coughs> ขออภัยค่ะ เสียงแอบหายนิดนึง ดิวกับคนเก่าเนาะความรู้สึกกับคนเก่า ใดๆอะไรกับคนเก่าอะที่เคยอาจจะแบบ นึกไม่ออกว่าจะวางเขาไว้ตรงไหนดีหรือว่าเขามาผุบเข้าผุบโผล่ในชีวิตของคุณอะ ช่วงเนี้ยคุณจะจัดที่จัดทางให้กับเขาหรือว่าเหมือน เซตตัวได้แล้วว่าอะไรสำคัญควรจะทำยังไงดีนะคะคือเหมือนแบบถ้าที่ผ่านมาเหมือนแบบยังนึกถึงเขาอยู่ยังนึกไม่ออกว่า จะคุยไหมจะทักไหมจะอะไรไหมอย่างเงี้ย มันเหมือน feeling แบบ หาตำแหน่งให้เขาไม่เจอช่วงเนี้ยจะเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองจะเลือกอะไรจะเลือกเก็บสิ่งไหนไว้จะเลือกปล่อยอะไรและจะ move on ยังไงให้แบบ โอเคที่สุดโอเคที่สุดในแบบของคุณนะ ถ้าที่ผ่านมาเหมือนกับว่าคุณจะต้อง ดูแลความรู้สึกของคนอื่นมาโดยตลอดอะแบกนู่นนี่นั่นทุกสิ่งอันอะไรอย่างเงี้ย ฟีลเนี้ยช่วงเนี้ยเหมือนเป็นช่วงที่ คุณไม่อยากแบกรับอะไรอีกต่อไปแล้ว คือไม่ใช่ว่าไม่เอาอะไรเลยนะหรือแบบ ignore ไม่สนใจหรือเมินเฉยไม่ใช่นะแต่ครั้งเนี้ยจะเป็นการตัดสินใจที่แบบ มันต้องทั้งถูกต้องแล้วก็ทั้งถูกใจ คือแล้วถูกใจไม่ใช่ถูกใจคนอื่นแล้วเมินความรู้สึกตัวเองด้วยนะครั้งเนี้ยคุณจะพยายามให้มากที่สุดให้ดีที่สุดโดยคำนึงถึงความสุขแล้วก็ประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับ โดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะคะอะไรที่เคยผ่านมา อะไรที่ถือไว้แล้วมันเหนื่อยมากๆอ่ะมันจะเป็นช่วงที่คุณแบบสลัดทิ้งได้หมดเลยนะมันอาจจะแบบไม่ 100% อะแต่แบบ มันจะโล่งอ่ะมันจะเป็นฟีลลิ่งของคนที่โล่งอ่ะ โอเคมันทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางแล้วกับใครบางคนที่คุณเคยกังวลใจอ่ะที่เคยอยากช่วยเหลือเขาอยากปฏิปต่ออยากทำอะไรสักอย่างอ่ะ คุณจะมองเห็นความจริงข้อหนึ่งว่า คุณไม่สามารถช่วยคนได้ทุกคน และบางทีบางครั้งการที่คอยช่วยเขาเสมอ เขาจะไม่โตขึ้นเลย มันก็จะเป็นการที่ทำร้ายเขาเหมือนกัน คุณจะจัดที่จัดทางได้ถูกอะ รู้ว่าความรักของคุณนะ ทรัพยากรของคุณ เวลาของคุณ พลังงานของคุณนะควรจะไปอยู่ที่ใด หลังจากที่แบบว่ามันเคยสเปะสปะมาสักหน่อยหรือว่า คุณพยายามอย่างมากๆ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 ที่จะ please ทุกคนอะที่จะทำให้ทุกคน มีความสุข ให้มันแบบให้มันดีอะให้มัน win-win อะใจคุณอยากได้อย่างนั้นนะ แต่คุณจะรู้ว่า เรามีขีดจำกัด เวลาเรามีขีดจำกัด ทรัพยากรคุณมีขีดจำกัด เหมือนมันเขาเรียกอะไรจัดลำดับความสำคัญใหม่ในชีวิตของตัวเองอะ รู้ว่าจะ เอาใจไปไว้ตรงไหนดี เอาความรู้สึกไปไว้ตรงไหน ควรทุ่มเทกับอะไร ตรงไหนควรถอยได้แล้ว ตรงไหนควรจะ วางเฉยได้ ตรงไหนควรจะปล่อยวาง หรือว่าตรงไหนควรจะแบบว่า เลิกฝืนโชคชะตา ในความรู้สึกของเราเหมือนบางทีบางครั้งเหมือนคุณพยายามจะแบกรับอะไรสักอย่างอะโดยที่รู้สึกว่าถ้าใส่ไปสุดตัวทุ่มไปเต็มที่อะแล้วจะไม่มีใครเจ็บเลย แล้วทุกคนจะมีความสุข happy ไปหมดอะ คำตอบความเหน็ดเหนื่อยทั้งหมดอะที่คุณแบกไว้อะวันหนึ่งมันจะถึงจุดที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง มันเกิน balance มันเกินสมดุลไปนานมากแล้ว คุณควรที่จะต้องทำอะไรที่ถูกต้อง โดยเฉพาะกับตัวเองเสียทีนะคะ บางคนเป็น feeling ของ the แบกเนาะ แบกทุกสิ่งอย่างอันเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนที่มีแต่คนวิ่งหา มีแต่คนวิ่งใส่อยากได้อะไรก็ต้องวิ่งหาคนเนี้ย หรือว่า ใดๆก็ไม่พ้นคุณอะใครเดือดร้อนใดๆก็ไม่พ้นคุณ หรือว่าคุณก็อดไม่ได้ที่จะช่วยเหลือคนนั้นคนนี้นะคะ แต่วันเนี้ยหรือจังหวะเนี้ยหรือสิ่งที่กำลังจะเข้ามาเนี้ย คุณกำลังจะเรียนรู้บทเรียนบทใหม่ บทที่บอกว่าตัวคุณต้องเข้มแข็ง แข็งแรงก่อน เอาตัวให้รอดก่อน แล้วค่อยกลับมาช่วยพวกเขา ช่วยพวกเขาได้อะพอประมาณ อย่าช่วยจนกลืนกินตัวเอง อย่าช่วยจนตัวเองไม่เหลืออะไรเลยนะคะ อย่าช่วยเขาจนตัวตายอะ เอาให้พอดีนะคะ เอาให้ ไม่ใช่เอาให้พอดี เอาพอไหวนะคะ อย่าฝืนมากเกินไป เพราะในท้ายที่สุดมันไม่มีใครฝืนได้จริงๆนะ มันก็จะต้องแบบแตกหักกันไปข้างหนึ่ง นะคะ อย่าให้ใคร บางคนจนเกินไปอ่ะ จนจากความรู้สึกที่มันเริ่มต้นด้วยความรู้สึกดีอ่ะ มันกลายเป็นความรู้สึกเกลียดอ่ะ หรือแบบเหนื่อยเพราะไอ้คนนี้ชิบหายเลยอะไรเงี้ย <laughs> feeling เนี้ยอย่าให้มันไปไกลขนาดนั้นเนาะ คือถ้ายังรักกันอยู่เรามารักกันด้วยวิธีที่ถูกต้องแบบใหม่ในแบบฉบับของคุณโดยที่ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะเกลียดหรือเขาจะไม่ชอบคุณ คือถ้าเขาจะชอบอะคุณทำอะไรเขาก็รู้สึกดี แต่ถ้าเขาไม่รักอะคุณดีเท่าไหนใส่ไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ วางความรู้สึก กลัวคนจะชอบหรือไม่ชอบเอาไว้ได้เลย หรือว่า บางทีก็อย่ากกดดันตัวเองจนมากเกินไปนะ เราเข้าใจว่าคุณเป็นคนดี แต่คนดีก็ต้องดีกับตัวเองด้วยเนาะ รักเขาห่วงเขาห่วงใครก็ต้องไม่ลืมที่จะรักตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ เราเชื่ออยู่แล้วว่าคุณกำลังจะเดินในเส้นทางนี้แหละ เริ่มเข้าอกเข้าใจแล้วว่าจะจัดการตัวเองแบบไหนดี เริ่มมองหาหนทางแล้ว แล้วเดี๋ยวจะเริ่มเจอด้วยนะ จะค่อยๆเจอไปทีละอย่าง จะค่อยๆเจอเป็นเปลาะๆไป บางคนจะมีเพื่อนอยู่เคียงข้างในช่วงนี้ ช่วงที่คุณกำลังแบบทุกอกทุกใจหรือไม่สบายใจอ่ะ คุณจะบังเอิญได้พบกับใครบางคน หรือว่าช่วง หรือบางคนจะมีอยู่แล้วนะตอนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบ อยู่ข้างๆ อยู่เงียบๆอยู่เสมอ แต่ไม่เคยหายไปไหนเลย ลองดูนะว่าสำหรับตัวคุณเป็นใครนะคะ เป็นคนในครอบครัว เป็นพี่น้อง เป็นเพื่อน เป็นเจ้านาย หรือเป็นใครก็ได้ คุณมีคนอยู่ข้างๆคุณอยู่นะคะ หรือว่า บางคนก็จะเป็น มีทีม support เนาะ มีผู้ปกครอง ผู้ปกป้อง มีคนที่คุณนับถือจะเป็นบรรพบุรุษหรืออะไรก็ได้ค่ะ เหมือน เขาสอดส่องชีวิตของคุณอยู่เหมือนกัน แล้วก็เฝ้าดูว่าคุณจะไปในทิศทางไหน เหมือนคอย จะเรียกว่าอะไร สะกิดก็ได้ หรือว่าคอยกระซิบ หรือว่าอาจจะสร้างสถานการณ์บางอย่าง เพื่อให้คุณเดินอยู่กับร่องกับรอย หรือว่าอยู่ในที่ทางที่ถูกต้องอะ ฟีลลิ่งอารมณ์ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการจัดหัวจิตหัวใจความรู้สึกนึกคิดของคุณเนาะ อีกอันนึงเนี่ย เรารู้สึกเหมือนกำลังจะมีความรักดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ความรักนี้เข้ามาได้ในหลายรูปแบบนะคะ ไม่ได้ผูกขาดเฉพาะในลักษณะของคู่รักอย่างเดียว เนาะ แต่จะมองว่าเป็นฟีลลิ่งของคู่รักก็ได้นะ ถ้าเป็นทีมคนโสดนะคะ จะเป็นคนทางไกลก็ได้นะ เหมือนเขาอยากเข้ามาหาคุณอ่ะ จะเป็นคนทางไกลก็ได้ หรือว่าแบบแอบมองมานานแล้วก็ได้นะ อยากเข้ามาหาหรือว่าคุณกำลังจะได้เจอความรักที่ดีงามในชีวิตของคุณก็ได้ อันนี้เอา ไป ปรับเอาเนาะ แต่ละคนใครมีคู่ใครไม่มีคู่นะคะ ลองปรับดู ลักษณะทิศทางพลังงานเนี่ย มันเป็นลักษณะของแบบ ใครสักคนที่มีความ ห่วงใยในตัวคุณมากๆ เห็นไหม เราพูดอยู่ว่าคุณมีคนที่เหมือนแบบอยากอยู่เคียงข้างนะ อันนี้บางคนมีแล้ว หรือว่าบางคนเนี่ยกำลังจะเข้ามาเนาะ เหมือนเขาอยากเข้ามา คือไม่ใช่แค่อยากเข้ามานะ วางแผนเลยอะ วางแผนเตรียมตัว คือแบบ มาด้วยความตั้งใจอะ ไม่ได้มาเล่นๆนะ มาด้วยความตั้งใจ มาด้วยความคิดถึง อุ๊ย น่ารัก มาด้วยความคิดถึงมาด้วยความ รู้สึกดีนะคะ เหมือนเขามองคุณอยู่นานแล้วนะมองในสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย เหมือนรับรู้ความเป็นไปบางคนอาจจะแบบรับรู้ห่างๆหรือคุณอาจจะเคยบ่นให้เขาฟังเล่าให้เขาฟังก็ได้นะว่าเรื่องราวชีวิต ในตัวคุณที่เจออยู่ตอนนี้เป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากอะแต่พลังงานของเขาอะในหัวของเขาเหมือนเขาคิดเต็มไปหมดเลยว่าฉันจะช่วยคนคนนี้ยังไงฉันจะดูแลคนคนนี้ยังไงฉันจะทำให้คนคนนี้มีความสุขยังไง คือ ในมุมมองของเขาอะเหมือนเขาอยากเข้ามาช่วยแบกรับความรู้สึกที่คุณมี หรือว่ามาบรรเทาทุกข์มาเป็น ที่พักพิงให้กับคุณ มาเป็นคนที่แบบว่า เคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณก็ได้นะคะหรือว่ามาเป็นอีกหนึ่งทีม support ของคุณนะแต่ความตั้งใจอะตั้งใจมากเลยนะตั้งใจมากแต่ถามว่าพูดไหมอาจจะไม่ได้แบบพูดอะไรชัดเจนขนาดนั้นนะแต่ความรู้สึกอะชัด ความรู้สึกชัดแต่ลักษณะเขาเหมือนค่อนข้างปากหนักนะ แอบดูด้วยแอบดูห่วงตลอดนะคะห่วงตลอดคอยมองตลอดแต่ว่าพูดไม่พูดเนี่ยอีกเรื่องนึงแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพูดหรอก เน้นการกระทำ ในหัวเขาอะคิด อยู่ตลอดเวลาว่า เหมือน เขาอยากมาอยู่ข้างๆคุณเนี่ยอยากเข้ามาดูแล พออยากเข้ามาดูแลอยากเข้ามาจริงจังอ่ะ มันจะมีการวางแผนมันจะมีอะไรที่แบบจริงจังมากขึ้นน่ะเหมือนเขาพยายามจะสร้างอะไรบางอย่างเพื่อมารองรับการที่ เขาจะเข้ามาดูแลคุณน่ะคือไม่ใช่แค่แบบว่าอ๋อเสนอตัวเป็นอาสาอะไรอย่างนี้นะแบบเป็นจิตอาสาเข้ามาชั่วครั้งชั่วคราวไม่ใช่นะคนเนี้ยเหมือนอยากเข้ามาแล้วอยากเข้ามาอยู่ยาวๆเลยอยากเข้ามาแบบ อยากเข้ามาเป็นทุกอย่างให้คุณเลยอ่ะเป็นทั้งที่พักพิงทางใจ เป็นทั้งแบบสายลมที่หวังดีเนาะคอยดูแลคอยโอบกอดตัวคุณไม่ให้คุณเดือดร้อนใจหรือว่ามีความทุกข์น้อยลง คือ ในความรู้สึกเรานะคืออะไรที่คุณแบกไว้อะคือถ้าเขาทำได้เขาจะไปแบกให้คุณแทนเองเลยอะในฟีลลิ่งนั้นนะแล้วไม่คิดรังเกียจด้วยนะสมมุติว่าถ้าเป็น energy ของคนที่แบบว่าเป็นม่ายนะคะคือแบบว่า feeling คือเขาอยากดูแลทั้งคุณทั้งลูกคุณเลยมันจะเป็นลักษณะนี้หรือว่าถ้าคุณผ่านอะไรมาก่อนก็ไม่รู้แหละคือเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องอดีตหรือเรื่องอะไรที่ผ่านมาเลยนะคะเอาเข้าจริงๆอ่ะเขาชอบด้วยซ้ำที่ว่าคุณแทบจะไม่ขอความช่วยเหลืออะไรจากเขาเลยนะหรือขอแต่ก็คือแบบว่า ไม่เคยไปยัดเยียดให้เขาต้องมารับผิดชอบอะไรอ่ะมันยิ่งทำให้เขาอยากรับผิดชอบในตัวคุณนะ เหมือนเขาเห็นว่า คุณก็พยายามที่จะสร้างตัวเองพยายามแก้ปัญหาให้ได้ด้วยตัวเองอันเนี้ยเป็น key point เลยที่ทำให้เขาเหมือนแบบว่าศรัทธาในตัวคุณมากๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะช่วย แต่เหมือนกับว่า ตัวเขาอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ไม่แข็งแรงมากสักเท่าไหร่นะใน feeling พลังงานตอนนี้แต่จุดมุ่งหวังในหัวจิตหัวใจเขาว่าเขาก็หวังว่าเขาจะสามารถสร้างอะไรบางอย่างกับคุณได้ สร้างบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะรองรับอะไรก็ตามจะเป็นปัญหาในชีวิตคุณ จะเป็นการดูแลคุณดูแลครอบครัวคุณหรือแม้กระทั่งสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ ความตั้งใจเขาอะไม่มีอะไรมากนะไม่ซับซ้อนอยากทำให้คุณสบายขึ้นอยากเห็นคุณมีความสุขนะคะอยากเข้ามาช่วยเหลือนะเจตนาคนคนนี้ดีเลย ดีเลยตั้งใจดีแล้วความมุ่งมั่นเนี่ยสูง <laughs> ตลกดีนะคุณน่ะคุณจะไม่ได้เป็นฝ่ายที่วิ่งไล่ตามเขาเลยนะแต่เขาเนี่ยเหมือนจะแอบมองแล้วคอยเดินตามอยู่เรื่อยๆเป็น feeling ที่น่ารักดีเหมือน เราชอบ feeling คุณนะ feeling ที่แบบคุณก็โฟกัสตัวเองอ่ะฉันก็เดินอยู่ในชีวิตของฉันอ๋อเธอเดินเข้ามาแล้วขอบคุณนะเข้ามาช่วยเหลือนู่นนี่นั่นดีใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดที่จะแบบไปโอ้โหเจอเขาเรียกอะไรอ่ะกระโดดกอดเลยหรือว่าแบบไปคว้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยไปใช้เขาอ่ะจะไม่ใช่ feeling นั้น แต่จะเป็น feeling ที่แบบว่า เราชอบ feeling นี้นะมันเป็น feeling ของคนที่ขอบคุณสิ่งดีๆที่ได้เจอกันและกันน่ะคือต่างคนต่างไม่คิดว่าใครเป็นภาระของใครอ่ะต่างคนต่างอยากจะเติมเต็มความรู้สึกของอีกคนนึงอ่ะมันเป็น feeling ของคู่รักที่พร้อมที่จะพัฒนาไปพร้อมๆกันแล้วก็ไม่รังเกียจในสิ่งที่อีกคนนึงเป็นหรือว่ามีความยอมรับได้นะคะว่าอีกคนนึงอ่ะมีอะไรอยู่นะมีอะไรอยู่เป็นอะไรแล้วก็รักเขาในแบบที่เขาเป็นอย่างนั้นเลยเขาจะมีปัญหาติดมาเขาจะเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์จะเป็นอะไรก็ตามแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจับมือไปด้วยกันเราจะแก้ไขปัญหาไปด้วยกันฟีลลิ่งอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเข้ามาสิ่งที่เอาใหม่ <laughs> พูดไปพูดมางงเองสิ่งที่กำลังจะงอกงามในชีวิตของคุณค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย